ชั้นเสื้อผ้าที่เป็นระเบียบระเบียบ เราก็แต่งให้มันแบบหรูหน่อยอะ
เข้ามาเราก็จะมีที่รับแขกรับลูกค้า
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านนะคะ รายการที่จะมามอบไอเดียเด็ดๆ ในการตกแต่งร้านให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยละค่ะ วันอังคาร สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เชิญคุณผู้ชมมานั่งหน้าจอทีวีนะคะ และพบกับตูนและรายการร้อยเรื่องร้านได้นะคะ คุณมีร้านเรามีดีไซน์มอบให้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ บอกว่าโอ้โหยังไม่เลิกร้านเลยนะคะ ร้านยังไม่ปิด ไม่เป็นไรค่ะ เรามีให้ชมอีกหลากหลายช่วงเวลาดังนี้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถชมรายการย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ร้อยเรื่องร้านค่ะ เราชาวผู้ประกอบกิจการร้านค้านะคะ ถ้าตูนตั้งคำถามว่าเราแคร์ใครมากที่สุด ถ้าท่านไหนกำลัง in love หรือว่ามีความรักนะคะ อาจจะบอกว่าก็ต้องแคร์คนรักของเรามากที่สุด แต่ไม่ใช่ค่ะ เรานะคะถ้าเป็นเจ้าของร้านนะคะ คนที่จะต้องแคร์มากที่สุดในการประกอบธุรกิจนั่นก็คือลูกค้านั่นเองค่ะ เราอาจจะไม่ต้องถึงกับยกลูกค้าเป็นพระเจ้านะคะ แต่ว่าการใส่ใจและก็จับความต้องการของลูกค้าได้ ก็สามารถทำให้ลูกค้าประทับใจในบริการของเราได้แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะจะมีหลักง่ายๆค่ะ ในการให้บริการลูกค้าอย่างครบถ้วนนะคะ ที่เรียกว่า แคร์มาฝากกันด้วยล่ะค่ะ C นั้นนะคะ ย่อมาจาก capable ค่ะ A นะคะคือ accessible ค่ะ R ค่ะคือ responsive ค่ะ และ E นะคะคือ empathy ค่ะ C capable นะคะก็คือความสามารถในการให้บริการลูกค้านะคะ ตามขั้นตอนได้อย่างดีที่สุดค่ะ การบริการที่ตรงความต้องการของลูกค้านั้นนะคะ เริ่มมาจากความเข้าใจในสินค้าและบริการค่ะ ทั้งของเราและคู่แข่งนะคะ อย่างถ่องแท้ก่อนค่ะ พนักงานนะคะต้องมีความสามารถในการถ่ายทอดค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่การท่องจำนะคะ แต่ควรเป็นคำพูดที่มาจากความเข้าใจ สามารถเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดอย่างชัดเจนค่ะ บนมาตรฐานที่เท่ากันทุกครั้งนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นช่างตัดผมนะคะ เราควรที่จะต้องเข้าใจถึงสภาพเส้นผมแต่ละชนิดค่ะ หรือว่าอุปกรณ์ในการทำผมทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะถามอะไรมาก็ควรจะต้องตอบได้ทุกคำถามค่ะ มาต่อกันที่ตัว A นะคะ หรือว่า accessible ค่ะ ก็คือว่าการสามารถเข้าถึงนะคะ ได้อย่างง่ายและก็สะดวกค่ะ ตัวต่อมานะคะคือตัว R ค่ะ หรือว่า responsive นะคะ คือความสามารถในการตอบสนองลูกค้าได้อย่างรวดเร็วตรงความต้องการค่ะ ความรวดเร็วในการให้บริการนั้นนะคะ ถือว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งในการบริการลูกค้าค่ะ ซึ่งการมีใจรักในงานบริการนะคะ จะเป็นแรงขับให้เกิดการให้บริการในทันทีค่ะ เพราะเวลาไม่กี่นาทีที่ลูกค้าไม่พอใจนะคะ อาจจะไปสร้างความเสียหายอันยิ่งใหญ่ได้เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ เรื่องของเวลาจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยเป็นอย่างยิ่งค่ะการวางแผนที่ดีนั้นนะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เกิดความรวดเร็วในการให้บริการนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ พนักงานดูแลลูกค้านะคะ จะต้องรู้ถึงวิธีขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างจริงจังค่ะ เพื่อที่จะดูแลลูกค้าได้อย่างตรงจุดนะคะ และอักษรตัวสุดท้ายของคำว่า care นะคะ ก็คือตัว E ค่ะ หรือว่า empathy นะคะ นั่นก็หมายถึงการมีอารมณ์ร่วมนะคะ ไปกับทางลูกค้านั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สามารถซื้อใจลูกค้าได้ค่ะ นั่นก็คือการเข้าถึงจิตใจของลูกค้าค่ะ เช่น รู้ว่าลูกค้าโกรธ เศร้า หรือว่ากำลังดีใจนะคะ หากเรารับรู้อารมณ์เหล่านี้ได้นะคะ นั่นก็แปลว่าเราสามารถสื่อสารทางใจได้ค่ะ เป็นการเปิดมุมมองของการรับรู้ต่อคนอื่นได้นะคะ เราจะได้เข้าใจลูกค้าแต่ละประเภทมากขึ้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการบริการลูกค้านั้นนะคะ คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องยากเลยล่ะค่ะ เพียงแค่เราแคร์นะคะ หรือว่าเราใส่ใจในทุกๆรายละเอียดมอบให้กับลูกค้าค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าลูกค้าก็จะสามารถสัมผัสถึงความรู้สึกดีๆนะคะ ที่เราใส่ใจลงไปในทุกๆรายละเอียดได้อย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ ถ้าเขารู้แบบนี้แล้วนะคะ รับรองเลยค่ะว่าแบรนด์ของคุณหรือว่าองค์กรของคุณนะคะ ก็จะอยู่ในใจของลูกค้าอย่างไม่รู้ลืมเลยค่ะ และสำหรับโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวตูนขอสรุปให้ฟังดังนี้ค่ะ โจทย์สัปดาห์นี้นะคะมาจากคุณเมย์ค่ะ ต้องการเปิดร้านขายรองเท้านะคะ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ และคุณเมย์นะคะกำลังจะไปเช่าพื้นที่บนห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์ค่ะ แล้วก็อยากจะได้โทนสีหลักนะคะ คือโทนสีดำ สีแดง ในบรรยากาศที่ดูหรูทันสมัยแล้วก็ไม่เชยค่ะ ขอบคุณคุณเมย์มากๆเลยนะคะสำหรับโจทย์สัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าร้านขายรองเท้าของคุณเมย์จะสวยแค่ไหนด้วยฝีมือของพี่ตุ้มในช่วงแต่งร้านค่ะ